เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Girl Frontline นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว roguelite นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการในส่วนของ store ไทยเราแล้วนะ ก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ตัวเกมมีภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็ผมจะมีโค้ดมาให้ด้วยนะครับ จากทางเพจเล่นเกมอะไรดี สามารถเอาไปเติมได้นะครับ รีบๆเติมนะ ก่อนที่โค้ดมันจะหมดนะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของการเติมโค้ดเนาะกดเข้ามาตรงนี้ครับ รูปฟันเฟืองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ รูปกล่องของขวัญนะครับ แล้วเอาโค้ดที่มีเนี่ยใต้คลิปนะครับ เอามาใส่ได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็กด confirm แล้วมันก็จะเอาของมาให้เรานะครับ ในตรงซองจดหมายนะครับ ตรงนี้นะเนี่ยเรามากดรับให้เรียบร้อยนะครับ มันจะมีของรางวัลที่เป็น pre-register นะครับ แล้วก็ของรางวัลแบบ welcome มาด้วยนะครับเนี่ยพวก Twitter และพวกเนี้ยนะครับ มันจะมีแจกให้นะครับผม ทีนี้หน้าเมนูหลักตัวเกมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะเจอกับตัวละครน่ารักน่ารักนะครับ ยืนอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมเราสามารถสลับสับเปลี่ยนมันได้ด้วยนะ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการบวกเข้ามาครับ แล้วก็เลือกตัวละครตัวใดตัวหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ออกไปยืนนะ แค่นั้นเลยนะครับ แต่ว่าผมจะเอาตรงนี้แหละนะครับ ผมชอบมันน่ารักละนะครับ โอเคกด confirm ออกมา ทีนี้เราไปดูบรรยากาศการต่อสู้แล้วกันนะครับ บางคนอาจจะงงว่า เฮ้ย roguelite มาเป็นแบบไหน เดี๋ยวมาดูครับกดเข้ามาตรงนี้นะปึ๊บ นี่ครับผม มันก็จะให้เราทำการเลือกในส่วนของด่านเข้าไปต่อสู้เนาะนะครับกดติ๊กเข้าไป พอกดเข้ามาตรงนี้นะครับเขาก็จะมีด่านแยกย่อยให้เราเลือกเห็นไหมครับ แล้วก็กดติ๊กเข้าไปได้เลยนะครับก็กด ready ปึ๊บแบบนี้ครับผม
準備完了。
มันจะเป็นแบบว่าให้เราทำการจัดทีมลงไปนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็น skill นะครับที่เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอา skill ไหนเพื่อที่จะเอาลงไปต่อสู้นะครับผมเนี่ยกดใส่ equip อะไรเงี้ยมันจะสอนอยู่นะครับผมเนี่ยเราเลือกได้นะครับว่าเราจะเอา skill ไหนนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับผมเดี๋ยวผมเอาประมาณนี้แหละตามที่ตัวเกมมันบอกนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปต่อสู้เนี่ยนะครับเราจะสามารถจัดทีมได้เห็นไหมอันนี้คือจะเป็นตัวละครที่เราสามารถเอามายืนได้นะครับและเนี้ยเมื่อเราต่อสู้ไปเรื่อยนะครับเห็นไหมฮะเคลียร์ด่าน 1-5 2-2 2-13 นะครับเราจะเอาตัวละครมายืนต่อสู้ได้เพิ่มเติมอะไรประมาณนั้นนะครับเราสามารถกด edit team ได้นะตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอาตัวละครสลับสับเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยแล้วก็มาเลือกดูได้นะครับว่าตัวละครไหนมันเจ๋งไม่เจ๋งยังไงนะครับผมนี่ฮะสมมุติผมดูตัวนี้นี่สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหม อัพเลเวลอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันนะครับลองไปต่อสู้ก่อนนะเนี่ยสลับสับเปลี่ยนได้นะจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกแบบนี้ครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้แล้วตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับเนี่ยด้านบนตรงนี้สังเกตนะเห็นไหมครับแต่ละตัวสัญลักษณ์จะไม่เหมือนกันนะครับมันก็จะบอกชัดเจนตัวนี้ยิงไกลตัวนี้เป็น support ตัวนี้แบบโจมตีใกล้นะครับเนี่ยโจมตีใกล้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเวท support เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้โอเคเราจัดทีมแล้วเรียบร้อยนะครับก็ลองไปต่อสู้ดูแล้วกันนะจัดไปครับตรงนี้ปุ๊บสตาร์ทไปเลยนะครับผมเวลาเข้าไปต่อสู้อีกทีเนี่ยนะครับมันจะเป็นด่านแยกย่อยเพิ่มเติมนะครับเห็นไหมฮะแบบนี้ครับผมโอเคเนี่ย ต่อสู้ไปเรื่อยนะครับแบบนี้ครับยาวๆไปประมาณนั้นนะครับอันนี้จะเป็นแนว roguelite พอเราต่อสู้ผ่านด่านไปด่านหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลมาเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะมาทำการอัปเกรดให้ตัวละครเราเก่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเลือดหรือว่าจะเข้าร้านค้าไปซื้อของในร้านค้าก็มีเหมือนกันนะครับสังเกตตรงนี้นะตอนนี้ผมจะมีศูนย์อยู่นะครับเรียกเป็นเงินแล้วกันเนาะนะครับเงินคอยตรงนี้นะครับเมื่อเราต่อสู้เสร็จเราก็จะได้เงินมาเพิ่มเติมอ่ะลองต่อสู้ดูแล้วกันนะ นี่ครับผมลงมาแล้ว โอเคมันจะมีสอนอยู่ด้วยนะครับโอเคกด Battle Start ไปก่อนนะครับจริงๆเนี่ยเราสามารถจัดทีมก่อนได้นะว่าจะให้มันยืนตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับก่อนที่จะต่อสู้นะครับโอเคนี่นะรอให้มันถึงเนี่ยอย่างเงี้ยครับถ้ามันถึงแบบนี้แล้วใช่ไหมเนี่ยแต้มตรงนี้ครับผมกดมาปุ๊บผมจะสามารถสลับสับเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งนะครับมายืนตรงนี้ได้ผมเอาตรงนี้ก่อน โอเคเฮ้ยมันวิ่งมาแล้วว่ะ เนี่ยกดอย่างนี้ครับแล้วก็สลับมานะครับเป็นการ warp เห็นไหมครับประมาณนี้นะในกรณีที่แบบเราไปต่อสู้แบบเอ้ยไปด่านไหนสักด่านหนึ่งแล้วแบบว่าตัวโจมตีไกลมันอยู่ไกลๆอ่ะนึกออกปะแล้วมันจะต้องผ่านเนี่ยพวกนี้มันเป็นแนวป้องกันใช่ปะกว่าเราจะไปถึงเนี่ยเราอาจจะตายได้นะครับก็จะใช้ตรงนั้นได้นะครับโอเคต่อสู้เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหมต่อสู้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้แบบนี้มานะครับอ่ะเราเลือกไปก่อนนะครับปุ๊บนี่ฮะเนี่ยมันเป็นการ์ดแบบนี้นะครับช่วยเพิ่มความสามารถโอเคอันนี้ครับกดลองเข้าไปดูนะ อันนี้ก็คือมันจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอาไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าการ์ดใบไหนอะไรยังไงนะครับที่มันจะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเห็นไหมฮะมันจะมีเขียนอยู่นะครับตรงนี้เนี่ย มีบอกเลยว่าเพิ่มให้กับตรงนี้อะไรก็ว่าไปแล้วก็ดูความสามารถตรงนี้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเลือกให้ตรงนี้แล้วกันปุ๊บใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็อันนี้อีกอันนึงนะครับมีของมาให้นะครับ ทีนี้สังเกตนะครับว่า การ์ดไหนที่เรามีแล้วนะครับเราสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับเนี่ยกดอัปเกรดได้นะครับผมประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมอัปเกรดแล้วก็ได้เงินมาด้วยครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับเงินนะครับผมโอเคทีนี้เข้ามาตรงนี้ครับมันจะมีแบบว่าให้เรามาทำการแบบเพิ่มเลือดได้นะครับเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกเพิ่มเลือดหรือว่าทำการอันอื่นก็ได้นะครับอัปเกรดการ์ดก็ได้ผมเลือกเพิ่มเลือดมันจะมีบอกนะครับว่าเพิ่ม 30% ทุกตัวหรือว่าจะเพิ่ม 80% แค่ตัวเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มทุกตัวเลยโอเคนะครับทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้อีกอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะแบบทำการเลือกใช้ได้อีกนะแต่ว่าอันเนี้ยจะต้องใช้40เหรียญเห็นไหมครับ นะตอนนี้ผมไม่มีนะครับผมโอเคไปต่อครับด่านต่อไปอุ้ยมีแต่ของมาให้ว่ะนะครับผมโอเค กดไปฮะเลือกไปแล้วกันนะครับผมไม่เกียจอ่านนะครับโอเคยังไม่ได้เข้าไปต่อสู้เลยเนี่ย อ่ะโอเคครับกด select ไปก่อนปึ๊บนี่อันนี้เข้าไปต่อสู้แล้วมาลุยนะครับผมด่านต่อสู้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะมีในส่วนของ auto ด้วยนะครับแต่ว่าผมยังเล่นไปไม่ถึงนะครับผมเล่นแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นนะครับคลิปนี้ก็จะเอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูก่อนเราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ไหมว่าจะให้ตัวละครมันยืนตรงไหนเห็นไหมครับ เนี่ยสลับได้ประมาณนี้นะครับผมอุ้ยไปยืนตรงนั้นทำไมวะโอเคนะครับแต่ว่าผมจะเอาแบบนี้แหละนะครับผมโอเคกด battle ไปต่อ
前方に敵を発見しました。
นะครับแล้วก็ทีเนี้ยเมื่อต่อสู้ไปสักระยะเนี่ยนะครับมันจะสามารถใช้ในส่วนของท่าไม้ตายอะไรด้วยนะครับแต่ว่าเนี้ยผมยังมันไม่เต็มอ่ะนะครับมันก็เลยยังใช้ไม่ได้เนี่ยปล่อยมันต่อสู้ไปชิวๆก็ได้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เรามี auto แล้วนะครับพวก skill ด้านล่างเนี่ยมันก็จะกดใช้ให้เองนะครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆในส่วนการต่อสู้โอเคเพิ่มเลือดไปอีก จัดไปครับเพิ่มเลือดปึ๊บนี่ฮะเรียบร้อยแล้วก็มาต่อสู้กับน่าจะเป็นบอสด่านหรือเปล่านะครับแล้วก็สังเกตนะไอ้ตัวการ์ดอะนะครับเราจะใส่ได้แค่8นะครับ ถ้าเกินกว่านี้นะครับเราต้องเลือกขายชิ้นใดชิ้นหนึ่งไปนะครับผมโอเคกด
イージス
ไปครับสู้เลย
起動。
น่าจะสบายๆนะครับอันนี้ เพิ่มกดใช้หน่อยนี่หมุนมัน เห็นไหมครับอันนี้จะเป็น skill เสริมที่เราสามารถใช้ได้นะครับมาเลือกตัวนี้เอามาตีตรงนี้ดีกว่าปึ๊บนี่ครับเห็นไหม warp มานะครับเป็นตีแบบตัวหลังอะไรประมาณนั้นนะครับผม ผมจะใช้ท่าไม้ตายให้ดูได้ไหมเนี่ยเนี่ยมันกำลังขึ้นอยู่เห็นไหมครับ แต่ไม่น่าทันว่ะ อันนี้จะตายแล้วเห็นไหมครับ <laughs> ถ้าเกิดใช้ท่าไม้ตายอ่ะนะครับมันจะมีพวกอนิเมะแบบพวกภาพสวยๆมาให้เราดูด้วยนะครับผม
駆逐完了。
โอเคสู้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับกดเคลมไป นี่เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้นะนี่คือเป็นระบบในส่วนของการเล่นคร่าวๆนะครับเฮ้ยมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาโอ้มีระบบใหม่เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับผมอันนี้มันก็จะสอนนะตัวเกมมันจะสอนอยู่นะครับ นี่ฮะโอเค เป็นเศษชิ้นส่วนนะครับสามารถอัพได้ผมมีเศษเพิ่มเติมเนาะนะครับอัพไป นี่แน่โอเค
よーし、強くなったからには
อัพดาวนะครับผมเรียบร้อย
立ちはだかる敵を思う存分叩きのめしてやるぞ。
นี่ครับ ความสามารถก็เพิ่มด้วยนะครับดาวก็เพิ่มด้วยอะไรประมาณนั้นก็เป็นประมาณนี้นะครับเอาให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผมนี้กลับมาที่หน้าเมนูหลักนะครับ
おはようございます、教授。相変わらず仕事熱心でいらっしゃいますね。
มีสอนอีกแล้วนะครับกดไป โอเคอันนี้กดรับของรางวัลนี้ว่า จัดไปเลยครับนี่กดเคลมได้นะครับเคลมรับไปเลยปึ๊บนี่ก่อนหน้านี้รู้สึกมันจะเป็นภาษาจีนเนาะนะครับอาจจะยังอ่านไม่ออกแต่ว่าเนี้ยพอมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะแบบอ่านง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคทีนี้ก็เรามาดูครับตัวเกมจะมีในส่วนของการที่จะให้เราไปเปิดกาชาด้วยนะครับกดเข้ามาตรงนี้เลยนี่ครับผม มันจะมีตู้กาชาหลายแบบนะมีตู้ limited อะไรเงี้ยนะครับให้เราใช้แบบว่าเพชรเติมนะครับมาทำการ ซื้อได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเพชรตรงนี้นะครับที่เราหาได้เนาะนะครับเนี่ยมีตู้ limited แบบนี้นะครับ เป็นแบบ limited ของตัวละครที่ยืนหน้าตู้นะครับ เรามีโอกาสที่จะได้นะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะ กดมาดูครับเป็นตัวอย่างนะครับ ผมแบบว่าเนี่ยนี่คือตัวละครนะ ตัวอย่างเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาตัวละครก็จะแบบดูน่ารักน่ารักนะครับ หัวโตๆอะไรประมาณนั้นโอเค เดี๋ยวผมจะสุ่มตู้ไหนดีวะ ตัวนี้ก็น่ารักนะเนี่ยนะครับ ตู้ limited นะครับ หรือว่าจะเป็นตู้ advance ก็ได้นะ basic ก็ได้นะครับ แล้วแต่เดี๋ยวผมจะเอาเป็นตู้ advance แบบหาตัวแบบทั่วๆไปเลยนะครับ มันจะมีแจกมาให้เห็นไหมไอตัวสุ่มอะนะครับ มากดไปลองดูปึ๊บนี่ครับผมมาลองดูครับ นี่กดเปิดไว้ครับ มาแล้ว เอาละนี่ครับผม อุ้ย มีตัวดีๆไหมเนี่ย skip ข้ามเลยแล้วกันนะครับขี้เกียจลุ้นมาก นี่
僕の名前は美しいです。
มาครับ โอ้โห ตัว1 ดาวครับ ตัวแรก
清掃も
เฮ้ย
放射能レベル
อันนี้โอ้1ดาวอีกแล้ว
基準
โอ้โห
超え。
มาครับ มีไหม มี2 3ดาว4 ดาวไหม
君の教授
คนนี้เซ็กซี่นะเนี่ย
とかでは。
เอาละครับ มา ปึ๊บ2ดาวมาแล้ว นี่ครับผม อันนี้ก็น่ารัก จัดไป นี่ครับ ต่อไปฮะ
ラムと申します。
1 ดาว
無駄な自己紹介は省きましょう。
โอเค ปึ๊บ อุ๊ย อันนี้จะดีหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห นึกว่าดี ผมยังดูไม่เข้าออกนะว่าตัวไหนดีมันจะเป็นแบบไหนนะครับ
ちょっと、
โอเค เนี่ย1 ดาว
私を見つけるのにどんだけ手間取ってるのさ。
นะ ปึ๊บ โอ้ สรุปแล้วก็ได้ตัวซ้ำๆมานะครับ แล้วก็จะได้ไอ้เศษตรงนี้มาด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ได้สูงสุดแค่2ดาวนะฮะ ก็สุ่มต่อได้นะครับ แต่ว่าผมจะสุ่มให้ดูแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็เรามาดูตัวละครกันดีกว่านะครับ เนี่ยกดเข้ามานะครับ ตรง collection เห็นไหม ตัวละครของเราจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกอัปเกรดตัวใดตัวหนึ่งได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะอัปเกรดเนาะอย่างเช่นตรงนี้ครับ ยังเลเวล3อยู่นะครับ ก็อัปเกรดได้ หรือว่าจะไปอัปเกรดตอนที่เราจะเข้าไปต่อสู้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ อัพมาแล้ว ประมาณนี้นะครับผม ระบบอื่นๆยังมีอีกนะครับ ยังไม่ได้หมดเท่านี้ อันนี้แค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นโอเค ต่อมานะครับ มาดูตรงนี้ครับ นี่กดเข้ามาเลยอันนี้จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ ที่เราจะสามารถมาทำการสร้างสิ่งของต่างๆได้นะครับ เนี่ยสร้างพวกบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ขอเลขแบบนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยกดเข้ามาตรง edit mode นะครับ เมื่อเราผ่านด่านตามที่เขากำหนดแล้วเนี่ย เราจะสามารถเอาลงมาสร้างได้นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังจะสามารถทำการอัปเกรดได้ด้วยนะครับ มันจะมีให้เรากดรับของแบบนี้เห็นไหม ผมกดรับได้เนี่ยครับ มันก็จะได้มานะครับ อันนี้น่าจะเป็นการอัปเกรดได้ละ กดเข้ามาครับ เนี่ยทำการอัปเกรดเลย เห็นไหมครับเลเวลก็จะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้น แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันนี้ครับความสำเร็จกดเข้ามาดูเนี่ยครับกดรับได้
私は私の責務を全うしてみせます。
ปึ๊บ แค่นี้แหละนะครับ ก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ ความสำเร็จพวกนี้เห็นไหมฮะเนี่ยกดรับได้หมดเลย หรือจะกด all ก็ได้นะ ตรงนี้ทีเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องกดแบบหลายทีประมาณนั้นแหละนะครับ แค่นั้นเลยนะโอเค ทีนี้ในส่วนอื่นๆของตัวเกมเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรนะครับนะตรงนี้มันยังขึ้นเป็นเครื่องหมายแบบนี้อยู่นะครับ ก็เล่นๆไปเรื่อยนะครับ มันจะมีบอกนะครับว่าเราควรจะแบบปลดล็อกด่านไหนอะไรยังไงนะครับเนี่ยมันบอกชัดเจนเลยนะครับผมยังไงก็คลิปนี้ผมเอาบรรยากาศมาฝากไว้เท่านี้นะในส่วนไหนที่มันผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาลองเล่นเหมือนกันนะครับ เอาล่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมช่องของเราด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ